นี่ค่ะทุกคน เสียงดังแต่เช้าเลยค่ะนี่ค่ะนะคะ เราซูมให้นะคะเราอยู่ใกล้ไม่ได้นะถ้าอยู่ใกล้เขาจะบินหนีนะคะดูค่ะเสียงเขานะคะทุกคน นี่ค่ะจักจั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับเข้าไปหาเขานะเขาจะบินหนีหรือเปล่านะคะทุกคนนะคะ ดังมากเลยตัวนี้เสียงดังจริงๆค่อยนะค่อยๆขยับนะ เดี๋ยวเขาจะบินหนีนะคะทุกคน นะคะนี่ค่ะ ดังมากๆค่ะ นะจ๊ะ ค่อยๆขยับขยับขยับ เราต้องเสียงเบาๆด้วยค่ะทุกคนต้องเสียงเบาๆนะ เดี๋ยวเขาจะหนีโอ้ยเสียงแสบแก้วหูเลยค่ะทุกคน ดังมากค่อยๆขยับค่อยๆขยับ นะคะเดี๋ยวก็จะบินหนีนะคะเนี่ย ตัวนี้ยังออกสีดำๆอยู่นะคะทุกคน โอ้โหเสียงดัง ค่อยๆขยับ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  นะกระแสกระแสกระแสอ่ะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ เราต้องเบาๆเนาะเสียงเบาๆเดี๋ยวเขาตกใจบินหนีนะคะนี่ค่ะ นะคะ นี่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  นะจ๊ะ เนี่ยใกล้สุดแล้วค่ะแค่นี้นะคะทุกคนเขาเริ่มขยับหนีละนะ เดี๋ยวเขาจะบินหนีนะคะนี่ค่ะเสียงจักจั่นนะคะดังมากตัวนี้ดังจริงๆค่ะทุกคน นะจ๊ะนี่จะเช้าเลย นะคะ อ่านิ่งๆนิดหนึ่งนิ่งๆนิดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ ขยับขยับขยับ ขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแสกระแสกระแสเข้ามาสินะ เออเออ อ้าวไปแล้ว เอ้ยอดเลยอดดูเลยนะไปแล้วนะจ๊ะทุกคน